กับสวัสดีค่ะพอกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสานมื้อนี้ป้าบนคนอีสานก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของนานิกค่ะนานิกเพิ่นฝันว่าได้กลับบ้านเก่าค่ะ กลับไป เพิ่นก็ได้ไปตลาดค่ะเพิ่นมีผู้เฒ่าค่ะ เอากระสอบให้ค่ะให้นานิกเพิ่นไปเทออก เพิ่นดีใจค่ะสิเป็นกระสอบหยังกับไปเบิ่งความฝันของนานิกเนาะค่ะ เพิ่นสิให้โชคให้ลาบแนวใดไปฟังเบิ่งเอานํกันค่ะ กับความฝันของนานิกค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะนานิกสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ะ
ค่ะกับสวัสดีค่ะนานิกค่
ค่ะ
สวัสดีค่ะน้านิกค่ะ
ะ
ค่ะมันนี่ก็มาติดตามเรื่องราวความฝันกับนานิกเนาะค่ะนานิกเพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมเพิ่นสิฝันจังไดกะให้นานิกเล่าให้ฟังเนาะค่ะเนาะนานิกฝันจังไดเนาะรอบนี้เนาะ
ฝันว่า โอ้ ไปบ้าน ไปโดไป นึกยังไงว่าไปบ้าน ที่ไปปึงปึ๊บห่วยขี่รถที่พ่อซื้อให้น่ะ ซื้อสดให้นะ
ค่ะ
อยู่ที่บ้านโคราช ไปถึงปุ๊บ อ้าวซ่อนทายผัวไปละอ้าวไปเจอพ่ออยู่กลางทาง พ่อถามว่า มึงจะไปไหนกันมานี่
ค่ะ
มึงจะไปไหนกันวะเงี้ย
อืม ค่ะ
แล้วนี่เองถามบอกว่า จะไปตลาดนี่หรอพ่อว่าไงเอ้า ไปตลาดแล้วมึงมากันยังไงนี่วะว่า ถึงได้มาขี่รถในเฮียนกู
อืม
เออแต่นี่บอกว่าพ่อเดี๋ยวไปตลาดกันเด้ออ่า พอไปตลาดถึงปุ๊บ ไปเนาะมีคนแก่ก็ให้ถุงปุ๋ยมา
อืม
ให้ถุงปุ๋ยมา บอกว่าแบกกลับไปถึงบ้านเด้อ
ค่ะ
โอ้ยใครจะแบกได้แล้วใส่ถุง ถุงปุ๋ยไปถึงรถซ้อนท้ายผัวได้แบกไปถึงบ้าน พอไปถึงปุ๊บ แกะดูว้ายใบเต็มเลย ใบเงินอ่ะ
มีเงินเต็มกระเป๋า
เออแต่ไม่มีเหรียญนะ
เต็มสอบ
เออ เป็นสอบแต่ไม่มีเหรียญ
อ๋อมีแต่แบงค์
มีแต่แบงค์งงไหม
อืม
ไปยังไงวะไปตลาด
แบงค์แบงก์หยังแหน่นะ
มีแบงค์แดง แบงค์ยี่สิบแม่แล้วก็มีแบงค์พันเนี่ย
แบงก์ร้อย แบงก์ยี่สิบ
นี่
แบงก์พันแบงก์ห้าร้อยปนกัน
พัน ปนกันหมด
เป็นมัดหรือเป็น เป็นใบ
หรือสะออกเต็ม
เป็นมัด สะ
เป็นมัด
ออกมา
สะเต็มเลย
สะบอกว่าเทปุ๊บเนี่ยกูจุยเลย
อืมเทออกเลย
เต็มเลย
เท่เท่
เท เทเท
เทอยู่ในเรือนนั่นบ่
เออ เทอยู่ในเฮือนน่ะอยู่ในบ้านน่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ไม่มีเหรียญน่ะโอ้ย
ตอนเทนั่นน้านิกอยู่กับไผ
มีแต่เงิน มีอยู่กันสองคน สองคนกับผัว
สองคนกับผัว
เออ แล้วก็นี่พอเทเสร็จแล้วพ่อถึงได้เดินมาตัว
ความหมด
อืม
ค่ะ
เดินมาวู้มึงไปได้เงินมาจากไสมึงไปขโมยเขามานี่มึงเฮ้อไม่ได้ขโมย มีคนให้วะ
อืม
บ้า ใครเขาจะให้มึงมาวะเงี้ย
ค่ะ
เออ บ้าใครเขาจะให้มึงมาวะเงี้ยทำไมมันเต็มอาญาขนาดนี้วะ โอ้โฮไปฝันว่าไปช่วยกันเรียงเงินน่ะ <laughs> ไปเรียงเงิน
ค่ะ ค่ะ
เรียงเงิน เรียง
บ้านนี้ก็ก็ก็นับแหนบกันเข้า
เออ นับแหนบ นับ นับ อุ๊ย เออ ดีใจหลายเลยในความฝันได้เงินเยอะ
อืม ค่ะ
อุ๊ย วางโครงการก็ต้องไปทำอะไรดีวะ เงินเนี่ย
อืม ค่ะ
ค่ะ
เออ
นับแล้วบ่น้านิก
ฮะ
นับแล้วบ่ นับว่าได้จักบาท รู้จำนวนบ่
ไม่รู้จำนวนดิ
แต่แต่ก็นับ
แต่นั่งนับอยู่นั่นแหละ
นับไปเรื่อยๆ
นับไปเรื่อย ๆ
แต่ว่าบ่ทัน
อืม
นับไปเรื่อยเรื่อยนั่น ก่อนสิรู้เมื่อนั่น รู้บ่ว่านับได้จักบาท
ไม่รู้ด้วยกัน แต่มีแบงก์ 20 แบงก์พัน แบงก์ร้อย แบงก์ห้า 50 บาท
คือ คือในความฝันน้านิกนั่งแยกแบงก์
เออ
แยกแบงก์ยี่สิบแบงก์ร้อย
นั่งแยก เออ
แบงก์ห้าสิบแบงก์
เออช่วยกันก็ 3 คนก็พ มีผัว มีเรา มีพ่อ ก็ช่วยกันแยกกันน่ะ
ค่ะ
อยู่ใน
อืม
จั่งแต่ว่าบ่ทันได้นับรวมจำนวนว่าเงินทั้งเบิดนั้นเป็นจักบาท
บ้าน ใช่
แต่ว่าเงินนี่ไปสะอยู่บ้านพ่อบ่
เออ จ๊ะอยู่โคราช
พ่อ
อืม
เสียชีวิตหรือยัง
ยัง
ยัง
แต่ว่าพ่ออันแต่ว่าพ่อก็ให้ว่าเอาเงินมาจากไหน
เออ พ่อด่าว่า
ผู้เฒ่านั่นผู้เฒ่าเอาเงินให้นั่นเฒ่าส่ำใด
เออผู้เฒ่า ประมาณ 80
เฒ่าผู้ชายหรือเฒ่าผู้หญิง
ผู้หญิงบ่
ผู้หญิง
ค่ะ
ผู้หญิง
ไปพ่อไปพ่อ
คนเดียวบ่
เออ
กันอยู่ไสกับผู้ผู้หญิงผู้นั้นนะ
อยู่ในตลาด
โอ้แบกเงินมาตลาด
อืม
เออ
แบกเงินเอาแบกเงินเอามาให้เนาะแบกมาแต่ในตลาดมาให้
มาให้อ้าวอีนาง แบกแบก แบกไปให้ถึงบ้านเด้อ
อืม
แต่ย้ำว่าแบกให้ฮอดเรือน
เออ แบกให้ถึงบ้าน
ก็แบกมาฮอดบ้าน
เออ แบกมาน่ะ
แล้วจนได้เทเบิ่งเนาะน้านิกเนาะ ในความรู้สึกตอนนั้นพากันดีใจแล้ว
เออ ดีใจได้เงินเยอะ
ค่ะ
กูจะไปทำอะไรวะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ในโครงการน่ะนะ
ทะเบียนรถที่ขี่ไปนี่จำได้บ่น้านิก
ทะเบียนรถ
ค่ะ
236
สองสามหก
อืม
บ้านเลขที่เดะค่ะ
บ้านเลขที่ อ่า 3 35/1
สามห้าทับหนึ่ง สามห้าทับหนึ่งบอก
อืม
อืม
35/1 ที่บ้านโคราช
อืม ฝันมาแบกเงินไปที่หลังสามหาทับหนึ่งเลยเนาะ
อืม
อืม
แบกเงินกลับบ้าน ผู้เฒ่าผู้หญิงเอาเงิน
เออ
ตอนนั้นบ่ทันรู้ว่าเพิ่นเอาหยังให้
80
แต่ว่าเพิ่นให้พายถุงปุ๋ยน่ะ
เออ เออ
กลับให้ฮอดบ้าน
เออ
ค่ะ แล้วนี่ก็ได้พายแล้วก็ขึ้นรถมอเตอร์ไซคันที่ขี่ไปตลาดนั่นล่ะ กลับมาบ้านโดยที่บ่ทันได้ซื้อหยังจั่งซี้บ่คะ
ยัง
ได้ถุงปุ๋ยนั่นก็กลับเลย
กลับเลย <laughs> ดีใจหลาย ได้ ได้ถุงปุ๋ยอะไรวะ แบกกลับเนาะ
ผู้เฒ่าผู้นี้เคยฝันเห็นจักเทื่อบ่น้านิก
อืม
บ่คุ้นหน้าคุ้นตา
บัว
บ่แม่นคนที่มาตำหมากให้กินบ่
บัว
บ่แม่น
บัวดิ
ลักษณะท่าทางเพิ่นเป็นคนจั่งใดน้านิก
หลังค่อม เดินหลังค่อมแล้วล่ะ
แปลว่าเฒ่าแห้งแล้วติสันเนาะ
นั่งท่อง นั่ง นี่จะเป็นปู่ย่าตายายบอกให้เรากลับบ้านเนาะ
อืม
บัดนี้ในความฝันน้านิกนี่มีตัวเลขเพิ่มเติมบ่ อยากตีตัวเลขตัวใดให้
ที่ได้เงินเนาะ
ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางบ่
อ๋อ ถ้าจะเป็นตีตัวเลขก็ต้อง คนแก่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
คนแก่ก็ประมาณ อายุเก้าสิบแล้วเนาะ ที่แบกทางให้อะน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เก้า เก้าศูนย์ไป
90
อืม เก้าศูนย์ แล้วก็พ่อก็อายุ อายุพ่อนี่อายุหกสิบเอ็ด
พ่อนี่บ่ทันตายแม่นบ่
ยังอยู่บ้าน แต่แกก็มีอาชีพทำนาทำไร่ไปเงี้ย
อายุพ่อนี่หกสิบเอ็ดปี
ค่ะ
อืม
เลขตีฝันนี่เก้าศูนย์
ใช่
แต่ว่า แบกสอบเนาะ
ค่ะ
แบกสอบเงิน สอบนี่ก็สิน้านิกสิตีเป็นตัวใด
ก็สอบนี่ก็ อืม จะตีเป็นเลข
สอบ
เอาคำเชื่อของข่อยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
คำเชื่อของข่อยก็จะเป็นเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
อืม เจ็ดเจ็ดหนึ่งไป
ค่ะ
อืม
กระสอบนี่บ่
อืม
อืม
เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
ค่ะ
อืมเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
ค่ะ ก็บ่แน่แปลบ่คือกันเนาะ
ค่ะ แปลว่าคนละอย่างกับผู้อื่นเนาะ
ค่ะ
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 แต่ว่าแอดขอเพิ่มเติมตัวเลขเข้าไปเนาะ สอบนี่บ่สามก็สี่
อืม
ค่ะ
เพราะว่าน้ำสอ ผู้เฒ่าเอาให้เนาะ ผู้เฒ่านี่ก็เก้า
เก้าก็สอบล่ะ
สอบนี่บ่สามก็สี่ค่ะ ตามที่คือแอดตีจากตัวอักษรเนาะค่ะเนาะ
ใช่
อาจสิเป็นเก้าสามเก้าสี่ก็เป็นได้ค่ะท่านผู้ชม หรือสิเป็นเก้าศูนย์สามหรือสิเป็นเก้าศูนย์เก้าสี่จั่งซี้ก็ได้เนาะค่ะเนาะก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ ตัวนี้เป็นตัวเลขเพิ่มเติมจากแอดเองค่ะท่านผู้ชม ความฝันของนานิกมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่จ้ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนานิกหลาย ๆ ค่ะ ที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
มาสรุปตัวเลข
ะ
ค่ะ
ของนานิกเนาะค่ะ ตัวเลขของนานิกค่ะ สองสามหกค่ะ สองสามหกบ้านเลขที่เพิ่น สามหาหนึ่งค่ะ ตีจากฝันเนาะค่ะเก้าศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งค่ะ อายุพ่อเพิ่นหกสิบเอ็ดปีเนาะค่ะเลขเพิ่มเติมเก้าสามเก้าสี่เนาะค่ะเลขเพิ่มเติมค่ะนานิกเพิ่นฝันว่าได้เข้าตลาดค่ะ มีผู้เฒ่าผู้หญิงผู้หนึ่งเอากระสอบให้ค่ะ ว่าเอาเมื่อให้หอดบ้านค่ะนานิกก็เอามาค่ะ เอามาเทออกเงินเต็มกระสอบค่ะ เงินเต็มสอบ เทกลางเฮือนค่ะ แต่ว่าพอว่าเอาเงินมาแต่ใส่นานี่ก็มีคนเอาให้ค่ะ เพิ่นได้เอาบ้านเด็กที่พ่อเพิ่นกับทะเบียนรถเนาะค่ะ ทะเบียนรถเพิ่นสองสามหกค่ะ บ้านเลขที่สามหาทับหนึ่งค่ะ ตีจากฝันเนาะค่ะ ผู้เฒ่าเพิ่นก็ตีเป็นเก่าเนาะค่ะ เพิ่นก็บ่มีชีวิตเพิ่นก็ตีเป็นศูนย์เขาเนาะค่ะเก้าศูนย์ค่ะ เจ็ดเจ็ดหนึ่งค่ะ เลขของนานิกเนาะค่ะ อายุพ่อเพิ่นหกสิบเอ็ดปี เลขเพิ่มเติมเก้าสามเก้าสี่ค่ะ วันที่หนึ่งกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกเจ็ดอย่าลืมกดติดตามป่าบนคนอีสานกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานกามีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ โศกโศกหมานหมานลำลำด้วยด้วยหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของนานิกเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ